สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แก้วจะมาแจกผังหมอนลายผีเสื้อนะคะ อันนี้ลายผีเสื้อนะคะ นี่นะคะ ลายนี้นะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะมาแจกผังลายนี้นะคะแม่แก้วเย็บไว้ให้2ดอกเอาไว้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะพาเย็บนะคะ นี่ลายผีเสื้อนะคะ นี่นะคะ ลายนี้นะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะมาแจกผัง ช่องที่ใช้คือช่องขนาด2เซนติเมตรนะคะ2เซนติเมตรคูณ2เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะ2เซนติเมตร นี่นะคะ ตรงนี้2ซมนะคะ2เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ช่องนี้คือ ตรงนี้คือ2เซนติเมตรนะคะ ฝั่งทางนี้ก็2เซนติเมตรนะคะ เท่ากับ2คูณ2เซนติเมตร ตรงนี้นะคะ2คูณ2เซนติเมตรจำนวนที่ใช้ ต่อผีเสื้อ1ดอกคือ9คูณ9ช่องนะคะ ตอนแรกเราจะมาเย็บช่องนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเย็บด้านข้างออกอย่างนี้นะคะ แม่แก้วจะทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเรามาเก็บมุมตรงนี้นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือผังนะ อันนี้คือผังมันนะคะ นี่นะคะแม่แก้วเขียนผิดต้องเป็นตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้คือผังที่เราจะเย็บทั้งหมดนะคะ อันดับแรกเราต้องเย็บตรงกลางนี้ก่อนค่ะ แล้วค่อยๆเย็บออกด้านข้างอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นดอกอย่างนี้นะ มันจะเป็นลายผีเสื้ออย่างนี้นะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นลายผีเสื้ออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ อันนี้เป็นลายผีเสื้อนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลายผีเสื้อนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ เราจะเย็บตรงกลางก่อนนะคะ ตรงกลางก่อน เรานับไปช่องที่5นะคะ เรานับตรงช่องที่5นี้นะคะ นี่นะคะ ช่องที่5นี้นะคะ เห็นไหมคะ มาอยู่กึ่งกลางตรง center พอดีนะคะ center ตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ไล่ลงมา1 2 3 4 5คือตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะมาเย็บตรงนี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมา อันนี้เราเย็บตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ต้องขีด เราจะมาเย็บออกด้านข้างอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อย่างนี้เนาะ มองเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ เราก็จะมามัดเย็บตรงกลางก่อนนะคะ เริ่มตรงกลางตรง center ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะแม่แก้วจะเริ่มตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงกลางก่อน นี่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราจะมาเก็บตรงมุมนี้นะคะ สกิดตรงมุมนี้ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สองมุมกีบรวบเข้าหากันนะคะ มาเย็บใส่ตรงกลางไว้นะคะ 1 2 3 เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้มันจะเหลือตรงมุมนี้นะคะ มันจะเหลือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ที่เราขีดไว้นะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้แม่แก้วเย็บตรงนี้ไปแล้วนะคะ เย็บจากมุมนี้แล้วมามุมนี้ ที่แม่แก้วจะเย็บจากมุมนี้มามุมนี้ มุมนี้มามุมนี้ แล้วมุมนี้มามุมนี้นะคะ ทีนี้แม่แก้วเก็บตรงนี้นะคะ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะเก็บมุมนี้นะคะ ทีเนี้ย เส้นนี้นะคะ นี่นะคะ ชึบ จัดให้มันนี่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเหลือมุมสุดท้ายนะคะ อันนี้คือมุมที่4นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ จากมุมนี้ไปมุมนี้นะคะ รวบเข้าหากันนะคะ จัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จัดกลีบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านที่เราเย็บไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับไปด้านหลังกันนะคะ อันนี้ด้านที่เย็บ เราจิ้มเข็มขึ้นข้างบนอย่างนี้นะคะ เข็มนี้นะคะ จิ้มขึ้นด้านบนอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เข็มจิ้มขึ้นด้านบนเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่แม่แก้วทำให้ดูเนาะ เห็นไหมคะ จิ้มด้านบนแล้วก็จัดกลีบให้เรียบร้อยนะ ค่ะ อืด อย่างนี้นะคะ เห็นดูเป็นผีเสื้อหรือยังคะ จัดกลีบผีเสื้อก่อนค่ะ จัดกลีบผีเสื้อให้สวยๆก่อนนะคะ นี่นะคะ จัดกลีบผีเสื้อให้สวยๆก่อนนะคะ จัดกลีบผีเสื้อก่อน ฝั่งนี้ก็จัดกลีบผีเสื้อก่อน จัดกลีบผีเสื้อให้ได้รูปก่อนนะคะ ค่อยเย็บมัดรวมกันเนาะ ฝั่งนี้ได้แล้ว ฝั่งนี้ได้ยังนี่ ได้แล้ว จัดกลีบผีเสื้อเสร็จเย็บอย่างนี้นะคะ ที่ลงไปเลยค่ะ เย็บมัด เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ จัดกลีบผีเสื้อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ กลีบผีเสื้อต้องสวยๆนะคะ ถ้าไม่สวยมันจะนี่นะคะ จัดให้สวยๆก่อน จัดกลีบผีเสื้อก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จะเห็นดูเป็นรูปเป็นร่างผีเสื้อหรือยังคะ ฝั่งนี้เราก็จัดนะคะ จัดให้สวยๆก่อน นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง ลายผีเสื้อ butterfly นะคะ อาจจะ ผ้ามัน นี่นะคะ ลายผีเสื้อเราเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาจัดข้างหลังอีกนะคะ อันนี้ข้างหน้าเสร็จแล้วเราก็ติดเลื่อมติดมุกนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะติดมุกนะคะ ติดมุกให้ผีเสื้อหน่อยนึง เย็บติดไปเลยนะคะ butterfly เสร็จแล้วเราจะมา จับตัวกลีบตรงนี้ค่ะล็อก เราจะมาล็อกกลีบตรงนี้ไว้นะคะ กลีบด้านหลังไว้นะคะ ตรงนี้นะคะที่เราจะมาล็อกกีบไว้นะคะ เห็นไหมคะที่แม่แก้วทำไว้นะคะ ตรงมุมนี้กับมุมนี้ นี่นะคะ มุมนี้กับมุมนี้ มุมนี้กับมุมนี้ นี่นะคะ เราจะมาล็อกไว้ค่ะ ไม่ให้กีบมันหลุดนะคะ มันก็จะเป็นกีบผีเสื้ออยู่ ทีนี้มุมนี้กับมุมนี้นะคะ ทั้ง4มุม เนาะ นี่นะคะ ทีนี้มุมสุดท้ายนะคะ ล็อกด้านหลังไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราล็อกผีเสื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กีบไม่มีหลุดผีเสื้อเนาะ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใครไม่ติดเลื่อมติดมุกตรงนี้นะคะ ก็ติดเป็นผีเสื้อแทนก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ จะประมาณนี้ นี่นะคะ ลายผีเสื้อค่ะ butterfly pattern นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ากีบมันไม่สวยดอกมันไม่สวยก็จัดนิดนึงนะคะ ก็จะสวยแบบนี้เนาะ เย็บง่ายๆเองนะคะ เย็บไม่ยากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ butterfly นะคะ นี่นะคะ ง่ายไหม ง่ายสุดๆเลยเนาะ pattern นี้นะคะ คืออันนี้คือ pattern 9คูณ9ช่องขนาด 2 เซนติเมตร เนาะ ง่ายๆ เย็บตรงกลางตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยสอยตรงมุมนี้ แล้วก็ค่อยสอยตรงมุมนี้ สอยตรงมุมทั้ง4มุม แล้วก็รวบเข้าหากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาล็อกกีบ เราก็มาล็อกกีบผีเสื้อ ก็คือมุมที่3กับมุมที่6เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่ล็อกอ่ะ คือถ้าไม่ล็อกกีบอย่างนี้นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ที่เราล็อกกีบไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ อันนี้เราล็อกกีบไว้เนาะ ถ้าไม่ล็อกกีบมันก็ผีเสื้อมันก็จะแตกนะคะ มันก็จะไม่เป็นผีเสื้อให้นะคะ เราต้องล็อกกีบมันไว้เนาะ จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะ หรือว่าจะติดผีเสื้อไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่แก้วติดให้ดู ใครจะติดผีเสื้อไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ สวยงามมากเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วลองติดดูซิ ดอกหนึ่ง ถ้าเราไม่เอาแบบไอ้ ติดมุก เราจะติดผีเสื้อไปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่แก้วลองติดดูดอกหนึ่งเนาะ จะสวยไหม ติดผีเสื้อให้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้แล้วก็ติดผีเสื้อไปเลย เห็นไหมคะ มัน จิ้มขึ้นด้านบนนะคะ นี่ เอาผีเสื้อใส่นะคะ แล้วก็ใส่มุก จะใส่มุก แม่แก้วใส่มุก ใส่มุกสีเงิน จัดให้มันสวยๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ผีเสื้อ ล็อกด้านหลังจ้า เสร็จแล้วจ้า เห็นไหมคะ แค่นี้เองผีเสื้อ ลายผีเสื้อแม่แก้ว เนาะ นี่นะคะ นี่แม่แก้วเย็บให้ดู มันก็เลยเป็นได้สีชมพูนะคะ นี่นะคะ เนาะ ลายผีเสื้อ butterfly นะคะ มันมีอีกค่ะ เดี๋ยวแม่แก้ว อันนี้ติดมุกก็จะสวยนิดนึง นี่นะคะ ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะ หรืออยากให้แม่แก้วทำแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะแม่แก้วจะทำ pattern ทำแบบให้เนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ